สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนตุลาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ใบแรก ถือว่าเป็นเดือนที่เด่นกับเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะ แล้วก็มีการเริ่มต้นด้วย แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางปรากฏขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างนะในตำแหน่งของไพ่เก้าดาบไพ่มรณะ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ หรืออาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านนะ หรือว่าเรื่องญาติพี่น้องหรือคู่ครองคนรักบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่านะคะถ้ามองโดยรวมแล้วอ่ะมันก็ยังเป็นเดือนที่น่าที่จะยังเกิดโอกาสหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งนะคะอาจจะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีด้วยนะ คือบางคนเปลี่ยนแล้วมันอยู่ตัวเลย แต่ว่าบางคนนี่ถ้ามีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะอาจจะต้องใช้เวลาถึง 2 เดือนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ยังเป็นไพ่เสียหายนะ คืออาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะที่เราต้องไประวังนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน หรือผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายก็ได้ คือมีการโยกย้ายในตำแหน่งของผู้บริหารนะคะ หรือว่านะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น คนที่เกิดนะคะวันพฤหัสก็ต้องลงไปใส่ใจหรือดูแลด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ดีนะหน้าที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือยังเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะมีตำแหน่งอิทธิพลของไพ่เสียหาย อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้าย หรือว่ามีการต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่นะคะมีเรื่องของการทำประกันบ้านประกันร้านก็ได้นะนี่ว่ามองว่าถูกโฉลกค่ะ หรือแม้แต่นะเป็นเรื่องของการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะ การทำบุญอุทิศส่วนบุญสุกุศลเนี่ยนะให้กับบรรพบุรุษต่างๆ อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่าคนไหนที่ทำธุรกิจที่บ้านหรือทำธุรกิจที่ร้านเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำประกันต่างๆนะหรือว่าขายแก๊สขายสารเคมีหรือขายน้ำมันนะคะ หรือว่าจะเป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นตัวกลางตัวแทนก็ได้ อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจแหละนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านนะหรือเป็นธุรกิจที่ทำในครอบครัว อันนี้มองว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ดีอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ประกาศขายบ้านก็ได้ หรือว่าประกาศเซ้งกิจการ อันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์นะ หรือแม้แต่คนที่เกิดวันพฤหัสไปเซ้งกิจการเข้ามานะ หรืออาจจะกำลังมีเรื่องของการแบบกำลังจะเปิดร้านใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดี แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเลยนะคะ แต่เผอิญว่านะคะบ้านอยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้ป่าช้า อันนี้มองว่าถูกโฉลกหรือแม้แต่อยู่ใกล้หน่วยงานข้าราชการนะ อยู่ใกล้กระทรวง อยู่ใกล้สถานีตำรวจ หรือบ้านอยู่ใกล้ป้อมยามนะอยู่ใกล้แบบรปภ.อะไรเงี้ยป้อมรปภ.แบบเนี้ยนะนี่ก็มองว่าถูกโฉลกเหมือนกันนะคะแต่ว่านะคะ ต้องทำบ้านให้เกิดความสะอาดนิดนึงนะคะ ก็มองว่าในตำแหน่งของตัวบ้านนี่ยังมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเจ้าของเก่าแหละนะ ยังสถิตอยู่นะคะฉะนั้นเราก็ต้องทำบ้านหรือทำร้านเนี่ยนะคะ ให้เกิดในเรื่องของความเป็นมงคลด้วยนะคะ แล้วก็ต้องหาฤกษ์นะคะที่เป็นมงคลนะคะ ในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าคนที่กำลังจะเปิดกิจการน่ะก็ต้องหาฤกษ์เป็นมงคลเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเปิดกิจการใหม่ด้วยนะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่านะคะในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันยังเป็นตำแหน่งที่ยังมีปัญหาอยู่ หรือมีเจ้าของเดิมเจ้าของเก่าแหละนะคะ ยังสถิตอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ทำในเรื่องของการทำกุศลหรือทำบุญนะคะ ในเรื่องของการล้างนะทำให้บ้านเกิดความเป็นมงคล หรือล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนี่ยนะคะ จะทำให้คนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ปัญหาการโยกย้ายตลอดเวลาอยู่ไม่ติดบ้านนะ หรือมีปากเสียงกันอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ลองหานะคะในเรื่องของวันที่สวยแหละในเรื่องของการทำบุญขึ้นบ้านหลังนี้ใหม่นะคะ ก็จะทำให้คนในบ้านมีความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น และตำแหน่งของนะคะ ญาติพี่น้องนะคะจะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหากันนะญาติพี่น้องอาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจหรือนำในเรื่องของความเดือดร้อนใจมาให้ หรือมีเรื่องของการเดินทางมาหากัน หรือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอาจจะได้ยินข่าวคนเจ็บคนป่วย หรือญาติพี่น้องอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วย หรือมีการเดินทางไปเยี่ยมเยียนกันในช่วงนี้นะคะ และตำแหน่งของบริวารถือว่านะคะจะได้บริวารที่ดีมากๆนะคะเข้ามาช่วยเหลืองาน คือบางคนรับบริวารเข้ามาทำงานใหม่นะก็ถือว่าเป็นบริวารที่เก่งนะเป็นบริวารที่มีความคล่องตัวในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็จะนำข่าวดีกับเรื่องของการเรียนนะคะแล้วก็นำความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานหรือแม้แต่นะคะลูกหลานอาจจะมีข่าวหรือมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยค่ะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสนับสนุนเรื่องงานเรื่องการเงินอยู่แต่ต้องระวังมันจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของผลประโยชน์ค่อนข้างมากฉันยังต้องคุยกันให้ละเอียดหรือต้องทำงานร่วมกันนะให้เกิดความรอบคอบไม่งั้นถ้าเกิดความผิดพลาดเนี่ยมันจะต้องมีความรับผิดชอบเนี่ยร่วมกันไงนะกับเพื่อนฉะนั้นเราก็ต้องไปใส่ใจดูแลหรือพูดคุยกันหรือทำงานร่วมกันให้มันเกิดความละเอียดนิดนึงนะคะในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะเดือนนี้ ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะอาจจะเป็นคุณสุภาพสตรีหรือคนผิวขาวนะ ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือกันที่นะมันอาจจะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรือข้อแลกเปลี่ยนนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะก็อาจจะมีความคิดนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะอาจจะเป็นเดือนที่นะคะมีความคิดที่จะทำธุรกิจนะคะหรือว่าอาจจะมีความคิดที่จะไปกู้เงินนะหรือกำลังหาเงินนะคะก็เป็นเรื่องของการเงินการทองเรื่องการลงทุนนั่นแหละนะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะในเรื่องของนะคะปัญหาต่างๆยังคลี่คลายไปได้แล้วก็ ถ้ากำลังจะนะคะขึ้นบ้านใหม่หรือเปิดกิจการเนี่ยนะคะก็ถือว่าส่งผลดีแล้วก็ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะเป็นดวงที่ต้องทำงานนะหรือว่าอาจจะต้องแบบมีเรื่องของการทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดความมั่นคงด้วยนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่งานนะคะ ขึ้นอยู่1ใบนะคะ ก็มองว่ายังเป็นการทำงานที่น่าที่ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันพฤหัสอยู่นะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ แต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่9ดาบหรือไพ่มรณะนะคะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีการปรับเปลี่ยนยกย้ายตำแหน่ง หรือแม้แต่ตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้บริหาร อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันยังเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของโอกาสหรือความมั่นคงอยู่นะ รวมถึงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการพึ่งเข้ามาทำงานแหละ หรือว่าอาจจะพึ่งเข้าไปรับตำแหน่งในช่วงนี้ มันก็เหมือนกับต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ต้องพัฒนานะคะ ในเรื่องของผลงาน ก็คือมันยังเป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวไง ก็อาจจะต้องใช้เวลาถึง2เดือนนะคะ แต่ถือว่าการทำงานยังไงก็ยังเกิดโอกาสนะคะ ก็ไประวังเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วกัน เพราะว่าบางคนที่ทำงานเยอะอาจจะแบบมีอาการแบบเครียดเจ็บป่วยนะ หรือได้รับแรงกดดันบ้างนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะ เราก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่การเงินขึ้นหลายใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่3เหรียญ รายได้การเงินดีนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญนี้ไพ่เศรษฐีนีนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญ อันนี้คือไพ่เศรษฐีอะนะคะ ขึ้น2ใบละนะคะ แล้วก็ไพ่8เหรียญ เรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเกิดสภาพคล่อง คือบางคนเนี่ยนะคะ มีในเรื่องของรายได้เข้ามามากกว่า1ช่องทางนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ มันยังเป็น เดือนที่แบบการเงินเข้ามาก็จริงนะ แต่มันยังเห็นปัญหาหนี้สินของคนที่เกิดวันพฤหัสอยู่ คือบางคนเนี่ยนะคะ ในเรื่องของนะคะ การลงทุนเนี่ยอาจจะกู้เงินมาลงทุน หรือยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะ ฉะนั้นในเรื่องของรายได้ที่ได้มา มันก็จะเป็นการเงินที่เราต้องบริหาร คือส่วนหนึ่งอะนะคะ แบ่งไปลงทุนเพิ่ม อีกส่วนหนึ่งต้องนำมาใช้หนี้ไง มันก็เลยยังเห็นเรื่องของความอึดอัดใจกับเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ แต่ถือว่าถ้าบริหารดีๆ การเงินก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือจริงๆอะอยากจะให้ควบคุมเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ในช่วง2เดือนนี้นะคะ ควบคุมอย่าให้มันมีค่าใช้จ่ายที่บานปลายแหละ แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะ ควรจะมานั่งนะคะ บริหารการเงินของตัวเองให้เกิดความมั่นคงซะก่อนนะคะ จะทำให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าในกรณีที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะกำลังจะไปกู้เงินเขาอะนะคะ มีโอกาสจะได้ไหม ก็จะได้ แต่จะเป็นการให้กู้เงิน หรือให้ยืมระยะสั้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบเร่งหาเงินมาคืนเขาในช่วง2เดือนก็ได้ ฉะนั้นเรื่องของการเงินการหมุนอะไรต่างๆนี่นะคะ ก็เป็นคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะคะ เราก็พยายามนะคะ วางแผนการเงินหรือหมุนจ่ายเรื่องของปัญหาหนี้สินไป จะทำให้มีโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสจะร่ำจะรวยไหม คือไพ่เศรษฐีมันขึ้นแล้วนะ ฉะนั้นก็ถือว่าดวงมีโอกาสที่จะมีการเงินที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วในช่วงนี้ โดยเฉพาะคนที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนการเล่นหุ้นนะคะ หรือการซื้อขายในช่วงนี้นะคะ ก็พยายามนะคะ คือแบ่งทำกำไรไปก่อนนะคะ จะทำให้นะคะเกิดโอกาสกับเรื่องของการเงิน แล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านเนี่ยมันยังเป็นตำแหน่งไพ่เสียหายไง มันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ญาติพี่น้องนะคู่ครองคนรัก ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงิน แล้วก็ตำแหน่งของเพื่อนด้วยนะคะ ก็อาจจะเข้ามากดดันในเรื่องของการเงินนะ ฉะนั้นยังต้องระวังในตำแหน่งที่เตือนไปนะคะ ส่วนในเรื่องของนะคะความรักนะสำหรับคนโสดนี่นะมักพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือพบรักทางไกลนะคะ หรือพบรักต่างวัยนะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนี้มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลานะคะในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของนิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถึงจะลงตัวกับเรื่องของความสัมพันธ์ คือต้องใช้เวลาแบบประมาณ 2 เดือนหรือว่าถ้าสามารถคบหากันพ้นนะคะ ในช่วงปีนี้ไปนะคะ คิดว่านะคะจะมีโอกาสนะคะที่จะได้พัฒนายาวคือช่วงแรกของปี 66 เนี่ยมันเป็นช่วงนะคะที่มีการพูดคุยกันการปรึกษากันต่างๆ เรื่องงานเรื่องการเงินธุรกิจนั่นแหละ ก็คุยกันไปนะคะทำนองนี้ แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงปี 67 เนี่ยมันเริ่มที่จะมีเรื่องของการแบบชวนกันไปเที่ยวละหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของสเต็ปของการพัฒนากันไงค่อยๆคุยกันก่อนเริ่มต้น แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแบบไปกระชับความสัมพันธ์ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ซึ่งก็ถือว่าคนโสดก็มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่เดือนนี้นะคะมันก็ยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการเงินนะเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์อาจจะเข้ามากระทบนะคะ ฉะนั้นต้องไปปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ จริงๆมันมีไพ่เสียหายนะคะ ในตำแหน่งของไพ่9ดาบหรือไพ่มรณะนี่คือไพ่อาการเจ็บป่วย เรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะ ถ้าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่กำลังเตรียมนะคะเข้าสู่การรักษาหรือเข้าสู่การผ่าตัด อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ จะเจอคุณหมอที่เก่งนะคะ เข้ามาดูแลนะคะ หรือเข้ามารักษานะ จนสุขภาพร่างกายนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในช่วงที่กำลังเข้ารับการรักษาหรือกำลังจะเข้าผ่าตัดนะ เดือนนี้เราก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ อาการที่มีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกเต้านมนะ ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ รวมถึงนะคะ คุณสุภาพสตรีนี่คือช่วงล่างมดลูกช่วงล่าง คุณสุภาพบุรุษนี่นะคะ ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์นะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดต้องระวัง ระบบทางเดินหายใจและสมองปลายประสาท แล้วก็โครงสร้างกระดูกนะ คืออาการปวดเข่าหรือการทรงตัวแหละนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะ แต่เดือนนี้มองว่านะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่นะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ต้องไปตรวจสุขภาพก็ไปตรวจนะคะ ก็จะมีคุณหมอเข้ามาให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาสุขภาพจริงๆนะ มองว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง เป็นไพ่แคล้วคลาด ถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรก็ยังเป็นสุขภาพร่างกายที่ยังไม่ได้รุนแรงอะไร นะหรือยังรักษาหรือยังป้องกันได้ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วเดือนนี้ก็อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึง ก็คือเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ แล้วก็ การเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการแบบร่วมบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ก็ได้ โรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็ไปทำบุญนะคะกับบ้านผู้สูงอายุก็ได้นะคะ การให้ทุนการศึกษาต่างๆนะคะ ก็นะอาจจะเป็นกุศลส่วนหนึ่งนะที่เข้ามานะคะ คลี่คลายปัญหาให้หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาร้ายๆให้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20 ถึง 23 ปีนะคะ เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ หรือว่าอาจจะถูกกดดันกับเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ แต่ถือว่าต้องอดทนนะ เพราะมันจะเป็นช่วงที่การทำงานนะคะ จะมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือยังเกิดโอกาสที่ดีโดยเฉพาะคนที่นะคะกำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อิทธิพลของไพ่ค่าใช้จ่ายนะ หรือภาระหนี้สินยังเข้ามาอยู่ ก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่บางคนน่ะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเงินนะคะ ที่มาจากแบบการยื่นขอกู้ก็ได้ หรือว่าการเงินชดเชยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็ต้องควบคุมนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ อาจจะมีเรื่องของแบบคู่ครองรักอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านอ่ะ หรือมีการแบบเดินทางไปทำงานไกลนะ ทำให้ในเรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัวค่อนข้างที่จะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น สุขภาพร่างกายนะ ก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ ฉันยังต้องดูแลตัวเองนะ เดือนนี้นะคะ บางคนไม่ได้มีปัญหาอย่างที่พูดมาเลยนะ เพียงแต่ว่าเป็นช่วงเดือนที่เราได้ยินข่าวคนเจ็บคนป่วยทั้งเดือนเลย แล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะต้องไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยด้วย ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ถือว่าใช่นะคะ ไม่เสียหาย คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นด้วยนะ เรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเดินทางไปนะคะ ได้เริ่มต้นธุรกิจหรือเรียนรู้งานหรือได้รับโอกาสดีๆ หรือได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วงนี้ อาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนด้วยนะคะ การทำงานยังถือว่าจะประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงานนะ ถือว่าการเงินยังดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยหรือทำความรู้จักแต่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ยังสดชื่นอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าต้องหาเวลาใกล้ชิดกันบ้าง เพราะว่าอาจจะต่างคนต่างทำงานหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันแหละ อันนี้ก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันด้วย แล้วก็ต้องพยายามส่งข้อความหากันนะคะ ตลอดเวลานะ จะทำให้ความรักหวานชื่น คนที่เกิดในช่วงอายุ 25 ถึง 26 ปี ถ้ากำลังเรียนอยู่นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือสำเร็จการศึกษา รวมถึงคนที่ทำงานนะคะก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การนะคะอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือทุกเรื่องเลยการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะก็มีโอกาสพบรักต่างวัยนะก็พบคนดีแหละแต่ว่าเพิ่งเริ่มต้นนะต้องศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ยังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่ต้องสร้างกุศลผลบุญมากๆหน่อยโดยเฉพาะการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็พาท่านออกไปทำบุญข้างนอกกุศลผลบุญในช่วงนี้จะเข้ามาเสริมดวงนะคะทำให้เป็นที่รักที่เมตตากับบุคคลรอบข้างนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 27-28 ปีนี้ก็ส่งผลดีนะกับเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักด้วยไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็มีโอกาสพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาก็เป็นเดือนที่อาจจะทำธุรกิจร่วมกันแหละนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะซึ่งถือว่าก็ยังเป็นความรักที่ส่งผลดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนนะคะเข้ามาสถิตอยู่นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการปรับโยกย้ายตำแหน่งนะคะถือว่าการทำงานเนี่ยนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ยังเกิดโอกาสหรือส่งผลในด้านดีอยู่นะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือห้ามมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนหรือว่าเรื่องของความอารมณ์ร้ายหรือความโมโหเนี่ยนะคะต้องระวังหรือควบคุมให้อยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะแต่ถือว่าเรื่องของงานเรื่องธุรกิจเนี่ยยังเข้ามาแก้ไขปัญหาการเงินได้แต่ก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนานะคะอาจจะเข้ามาเริ่มต้นในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักนะคะที่อาจจะต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหากันนะอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้สุขภาพร่างกายนะคะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเพราะเป็นเดือนที่อาจจะตกเคราะห์นะคะอาจจะต้องแบบไปตรวจสุขภาพใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็หาเวลานะคะไปบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะหรือทำกุศลน่ะตามความเหมาะสมนะคะก็จะทำให้กุศลส่วนนี้นะคะเข้ามาอุ้มชูหรือเข้ามาคลี่คลายปัญหาให้นะคะ รวมถึงถ้าเดือนนี้นะคะมีเรื่องของการทำประกันบ้านหรือประกันสุขภาพนะหรือธุรกิจนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำประกันต่างๆนะคะอันนี้ก็ถือว่านะคะยังเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกแล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะขายบ้านหรือนำบ้านไปเข้าจำนำจำนองนะหรือนำบ้านไปกู้เงินมาทำธุรกิจอันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์ที่ถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 30-33 ปีนี้ส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักด้วยอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่หรือมีการเปิดกิจการใหม่นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 34-36 ปีนะคะถ้าหากว่านะทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่ออันนี้มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะงานยังต้องรอบคอบนะว่าอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้างหรือปัญหากับเพื่อนโดยเฉพาะการทำธุรกิจร่วมกันหรือเอกสารด้านการเงินหรือการทำงานเนี่ยต้องทำให้เรียบร้อยค่ะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่เป็นคนใช้จ่ายเยอะนะต้องควบคุมเรื่องของการเงินและเอกสารการเงินยังต้องระวังดวงชะตาห้ามค้ำประกันหรือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเช็คต่างๆต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีปัญหากัน เฉพาะเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจหรือผลประโยชน์เนี่ยจะค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37 ถึง 39 ปีส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ ธุรกิจการงานนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนก็ยังเกิดกำไร หรือว่าการจะซื้อหรือการจะขายอะไรนะคะ หรือทำเรื่องกู้เงินนะคะ ก็จะมีข่าวดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน ก็เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจนี่แหละ อันนี้ให้ไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 40 ปีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่เพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งนะอาจจะมีปัญหาบ้างแหละ ต้องใช้เวลาถึง 2 เดือนนะคะ ถึงจะลงตัวนะคะ ก็ต้องรู้จักเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองด้วย รวมถึงคนที่นะคะทำงานประจำแหละ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ต้องแบบเรียนรู้หรือปรับปรุงบ้างนะคะ ฉะนั้นก็ต้องแบบเรียนรู้หรือว่าทำผลงานให้มากหน่อยนะคะ ก็ถือว่างานยังดีแหละนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่การเงินยังส่งผลในด้านดีนะ แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินเนี่ยนะคะ ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันอย่างไม่ลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ระวังปัญหาความเอาแต่ใจนิสัยเด็กนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละอาจจะเข้ามากระทบกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงิน และก็เรื่องของความรักนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่ส่งผลแล้วก็ราบรื่น คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ 44-46 ปี เดือนนี้การทำงานยังต้องระวังอยู่ โดยเฉพาะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีปัญหาต้องแก้ไข แต่ถือว่าคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ ส่วนเรื่องของการเงินเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่าย หรืออาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมในส่วนของตัวบ้านด้วยนะคะ หรือนำในส่วนของบ้านหรือร้านเนี่ยนะคะ ไปทำเรื่องกู้เงินมาลงทุนอันนี้มองว่าเป็นเรื่องของการเงินที่ยังต้องแบบควบคุมบริหารให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะ 47-49 ปีนะคะ เดือนนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของข่าวดีหรือเข้าไปร่วมงานมงคลต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะ เดือนนี้นะคะการทำงานต่างๆยังต้องระวังโดยเฉพาะปัญหากับคุณสุภาพสตรีหรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือผู้ร่วมธุรกิจเนี่ยนะคะยังต้องรอบคอบอาจจะถูกกดดัน หรือการลงทุนในช่วงนี้นะคะต้องอ่านในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของเงื่อนไข เรื่องของการลงทุนให้ดีนิดนึงแต่ถ้าเป็นเดือนที่เหมือนกับเรากำลังจะไปกู้เงินมาลงทุนนะคะอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้ดีไม่งั้นมันจะเป็นหนี้ก้อนโตนะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องเช็คต่างๆต้องระวังนะคะส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะเข้ามากระทบในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53-56 ปีถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินแต่เรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ57นะคะจนถึง60ปีเดือนนี้ถือว่าการงานนะคะก็ยังส่งผลดีแหละแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่ต้องปรับปรุงกับเรื่องของการทำงานบ้างอาจจะวุ่นวุ่นวายๆบ้างในช่วง2เดือนนี้นะคะฉะนั้นยังต้องวางแผนกับเรื่องของงานหรือการลงทุนให้เรียบร้อยการเงินถือว่ารายได้ดีนะแต่หมุนจ่ายเยอะนะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะก็ปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละนะหรือว่าเรื่องของความรับผิดชอบแหละนะคะอาจจะเหมือนกับว่า ได้รับความรับผิดชอบที่มากจนเกินไปแล้วก็เรื่องของความไม่ยุติธรรมกับเรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องของการดูแลบ้านหรือว่าดูแลครอบครัวหรือการเงินการทองเนี่ยมันอาจจะเข้ามากระทบได้ให้ไปปรับกันคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61 จนถึง 63 ปีนะคะเดือนนี้ต้องระวังปัญหากับเรื่องของเพื่อนนะเพื่อนอาจจะเข้ามาสร้างเงื่อนไขหรือเข้ามาสร้างปัญหาให้นะคะรวมถึงนะคะถ้าจะมีความคิดที่จะทำธุรกิจกับเพื่อนนะมันยังมีอิทธิพลของไพ่เล่ห์เหลี่ยมกลโกงอ่ะอันนี้ต้องระวังนิดนึงส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังต้องระวังอยู่เพราะว่าอาจจะมีปัญหาการเงินกับเพื่อนหรือเปล่านะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องระวังอะนะคะเพราะว่าเพื่อนนี่แหละ <laughs> จะเข้ามาเป็นมือที่3หรือเข้ามาเป็นปัญหารักแทรกซ้อนนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปีนี้ดวงดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเด่นนะหรือคุณสุภาพบุรุษนี้ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะการงานประสบความสำเร็จการเงินนี้สดใสมากๆนะการลงทุนก็เกิดกำไรหรือว่าการซื้อการขายก็เกิดในเรื่องของสภาพคล่องรวมถึงทรัพย์สินมีค่าบางอย่างก็เป็นทรัพย์สินที่เกิดมูลค่าด้วยอันนี้เป็นไพ่เศรษฐีนีนะแล้วเรื่องของโชคลาภต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนะถือว่ายังเป็นเดือนที่สดใสนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67-69 ปีต้องระวังปัญหากับเรื่องงานปัญหาความวุ่นวายความขัดแย้งหรือการมีปากเสียงกันนะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจจะเกิดขึ้นการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงหรือถูกเอาเปรียบหรือไม่ ถูกเลื่อนชำระเงินน่ะหรือว่าไม่ยอมชำระเงินตามที่นะคะได้กำหนดเอาไว้ตามสัญญาอะไรประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักก็ต้องระวังค่ะเพราะจะเป็นเดือนที่มีปากเสียงหรือถึงขั้นใช้กำลังกันเลยสุขภาพร่างกายก็ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกแล้วก็โรคพาร์กินสันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70 ถึง 72 ปีถือว่ายังราบรื่นกับเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักชีวิตครอบครัวนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ 73-76 ปีเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความสุขเลยนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือว่ามีข่าวดีนะคะคนในครอบครัวจะนำในเรื่องของความสุขมาให้นะก็เลยส่งผลดีทั้งเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักของคนในครอบครัวด้วยนะคะก็เป็นเดือนแห่งความราบรื่นค่ะ บางคนก็วางแผนจะเดินทางไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวแบบนี้นะคะฉันก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสนุกสนานนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 77 นะคะ จนถึง 80 ปี เดือนนี้ถือว่าส่งผลดีเหมือนกันค่ะ นี่อายุมากแล้วไพ่งานยังขึ้นเลยนะ เหมือนกับจะมีเรื่องของการลงทุนหรือการเริ่มต้นธุรกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นคนขยันน่ะนะ อายุถึง 77 80 ปีแล้วไม่หยุดทำงานเลยนะ คือหาโปรเจกต์ตลอดเวลา ฉะนั้นถือว่าถ้าทำงานก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ การเงินก็รายได้ดีมากๆ และเรื่องของความรักหรือคนในครอบครัวนะคะ ก็ยังส่งผลดีในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ